ครับผมสวัสดีครับผม น้องหมูเด้ง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องวันนี้ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป็นยังกินครับน้องหมูเด้งครับผม
ต้มตีนไก่ครับนี่
ต้มซุปเปอร์ครับผม
ครับผม
ซุปเปอร์ขาไก่พี่น้อง วิธีการเฮ็ดแบบไรก่อนครับหมูเด้ง
ตัดเล็บมันออกก่อนครับพี่น้องยังเกี่ยวไปล่างจักสองสามน้ำครับยังเกี่ยวไปต้ม
ตัดเล็บออกก่อนครับผม แล้วก็ไปต้มเปื่อยๆ
ครับผม
เราก็ค่อยจะปรุงเครื่องเนาะครับเนาะ เดี๋ยว รอติดตามให้น้องหมูเด้งเอาเล็บไก่ออกก่อนครับผมเพื่อความสะอาดน้องหมูเด้งเพิ่นว่า เออ เอาเล็บออกแล้วๆไปล้างน้ำเปล่าจักสองสามน้ำพี่น้อง เราก็ไปต้มไปเปื่อยพี่น้องต้มไปเปื่อยก็เลยมาปรุงเครื่องเป็นต้มซุปเปอร์ครับผม เฮ็ดรสชาติแบบ ร้านอาหารเลยเหรอพี่น้องมื้อนี้น้องหมูเด้งว่าครับผม
จัดไปครับ
งานบ่ครับน้องหมูเด้ง
ครับผมจัดไปครับ
เอาครับผม ติดตาม น้องหมูเด้งต่อไปครับผมว่า วิธีการเพิ่นสิจั่งใดเนี่ยตัดเล็บแล้วเพิ่นก็สิไปล้างเนาะพี่น้องเนาะ ไปล้างเขาสิมาต้มครับผม รอติดตามกันพี่น้องครับผมไปครับผม พันเบ็ดว่าน้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง
น้ำเดือดแล้วพี่น้องเตรียมเดียว
เดี๋ยว
ตีนไก่ลงพี่น้อง
ไก่ที่ล้างไว้สองสามน้ำพี่น้องจะเอาลงเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องครับบ่ต้องเอาลงนะครับมันสีฟงใส่ขวาง
ลงน้ำเดือด ครับผม อันนี้มื้อนี้เขาจะต้มเตาถ่านพี่น้องต้มเตาถ่านเดือด
เอาทานพี่น้องมันค่อยเปื่อยพี่น้อง
จะเปื่อยเร็วพี่น้อง
ตีนเฮียเราที่พี่น้องตีน
ครับผม
น้ำหน่อยบ่
พี่น้องพอเป็นหยังเราก็เดือดขึ้นมาหน่อยจากน้ำ อ่าพี่น้อง ต้มไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อนั่นไม่ใช่ว่าเกียกหน้าไม่ใช่ป่ะ
ถามว่า น้ำบกพี่น้องเดือดเดือดพอดีครับผมน้ำบก เปื่อยๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำจิ้มขึ้นไปที่นี่สุดยอดเลยพี่น้อง เอาเอาเด้อ ครับผม
ไม่หนูไม่เหนียวกล้วย
ผมต้ม
ไม่ใช่หนีหัวหน้าอย่างบ่
ต้มเปื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้มซุปเปอร์ต้มเปื่อยๆซะก่อนครับผม รอทีมงานอยู่ครับตอนนี้ เอาว่าต้มเปื่อยๆพี่น้อง เราก็จะปรุงน้ำซุปดีๆเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง
ที่จะมาแล้วช่วงนี้แล้ว
ไปครับ ชมบรรยากาศหน้าร้านกันไปนะพี่น้อง น้องคำคำครับผม ทีมงานกับมาหาครับผม น้องป้อนครับสวัสดีครับผม creator creator อีกหนึ่งคนครับพี่น้อง
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ฝาก
ชายา Channel ครับ
ชัยยา Channel ครับผมไปครับผม
มานั่งพี่ มานั่งมานั่งมานั่ง
ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้องครับผม ชมบรรยากาศยามแลงไปก่อนพี่น้อง ผมสาถาทีมงานครับผม
อะไรพี่
ขาว่า ต้มก็สิเปื่อยพอดีครับ พี่น้อง
แล้วมามาจอบกินตะเบียดเลยมาจอบกินตะเบียดอย่างเดียวเลย
ทีมงานกับนั่ง ซิมน้ำซากันอยู่ครับ
โอ้อาทิตย์อาทิตย์เมื่อกี้พี่ไม่มา
บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง ทำมาแรงมากครับผม มื้อนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พี่น้อง ทีมงานกับพร้อม
เนี่ยน้องโอ้ย คิดตาได้
ชมบรรยากาศกันแล้วก็
ว่าผมเสียพันกว่าบาท
หมดแล้วครับ กุ๊กประจำทีมงานมากก็จะได้เริ่มปรุงครับผมให้เปื่อยๆซะก่อนพี่น้อง
น้องโอ้โห
แล้วเขามาลุ้นกันพี่น้องครับผม มาแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อมื้อนี้ ต้มซุปเปอร์ครับผม ครับ เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้องครับผม
ได้เสียยังเงี้ย
พอดีครับเชฟมาแล้วครับผม เชฟต้าครับ วันนี้เพิ่นว่าสิตำเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นว่าสิตำก่อนครับผม พานเบียดตำน้ำจิ้มบ่ครับผม ตำน้ำจิ้มคือตำยังไงพานเบียด
ตำไส้ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
ว้าโอ
ไม่แหมง้นะครับ แหมตำแหลกครับ
เอาซีอิ๊วดำใส่กันหน่อย
แมนครับผม
มีอยู่ตัวซีอิ๊วอยู่ ครับพานเบียดตำพริกแล้วพี่น้อง
ลืมเลยครับ พี่น้อง
ท่านตาเห็นยังครับนี่
ไม่สิตำ
อืมตำซุปเปอร์ครับผม มีหลายเมนูครับมื้อนี้ ติดตามกันด้วยครับผม เริ่มจะเปื่อยแล้วครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องมาใส่มาสามโล เครื่องหมอใหญ่พี่น้อง ครับผม ทีมงานทั้งบุญเกิดนางเฝ้าอยู่ครับ เตรียมเคลื่อนครับผมเตรียมจับซ่อนครับทั้งบุญ ไปครับ หลังจาก เชฟตา เบิ่งวิธีการอยู่ใน YouTube อยู่พี่น้อง <laughs> ญาติบ่แซ่บบ่ซั่นว่า ไปครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยมา เชฟตางับปรุงกันนี้นะครับจะได้มาทายครับผม ไปครับถ้าเชฟตาเพิ่น เตรียมของเตรียมหยังเรียบร้อยเขามาลุ้นกันพี่น้องค่อยมาเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ อันนี้ต้มบ่เส้นใส่เครื่องใส่หยังพี่น้องต้มเห็นเปื่อยๆก่อนซื่อๆครับผม ซีอิ๊วดำใส่จักหน่อยพี่น้องมันสีสันงามๆพี่น้องครับผม น้ำซุปครับผม เปื่อยแล้วโอ้ยพี่น้องเปื่อยครับเลยครับผม เห็นกระดูกเลยพี่น้องเปื่อยครับเปื่อยแน่ครับผม หลังจากใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ เตรียมปรุงเครื่องครับผม ใส่อีกหน่อยก็ได้ครับ นี่มันเป็นสีสวยๆจังหน่อย
เปื่อยครับ
เอาน้ำใส่ไหมเบ็ดเอาน้ำมาใส่ไหม น้ำมาใส่ขึ้น กาว่ามันถ่วมไก่พอดี
ปีกไก่บ่
แม่น
ไอ้
อันก็บอกกันเถอะ
เพราะว่า ท่วมน้ำหน่อยๆก็มันค่อยเปื่อยเร็ว พันเบ็ดเติมน้ำนิดหน่อยครับมันมีน้ำสดครับพี่น้อง
มันไทยดีตุ่ม
จังวะ
ตุ่มเครื่องบ่
ใส่อีกหน่อยเบ็ดใส่อีกหน่อยมันถ่วมพอดี ครับผู้คุมเพิ่นก็มาพอดีครับพี่น้องเลิกงานขอเวียนมาครับผม หาทีมงานครับ ใส่ออกมันสีออกสีสวยๆหน่อย
เอ๊ะ
นั่นละอ๋อสวยงามครับเติม สีสันให้สวยงามพี่น้อง อุ้ยพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆครับผม มามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผมหลังจากนั้นเดี๋ยวจะปรุงเอียงเนี่ยเขาค่อยมาเบิ่งกันพี่น้องครับผมจากนั้นก็เติมซอสลงไปอย่างน้อยพี่น้อง ซอสฝาเขียวเฮานี่แหละครับผม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้ได้ซิมแล้วครับผม
ซื้อไป
จากนั้นเชฟต้าก็เดี๋ยวน้ำตาลเติมลงไปครับผม
ของความ ที่กินของกินดีนะ ความกินดีมีแต่ของว่าของแก่ตัวใจ ของแก่
พี่น้องสีสัน แซ่บครับผม
ของมอง
เชฟต้าเติมน้ำตาลลงจักหน่อยก่อนพี่น้อง
ไปกรุงเทพบุญเนาะเดี๋ยวมาให้เนาะ
เติมน้ำตาล
เอาที่ นี่พกไปเพื่อน ตามสองสามใบก็ก็
ใส่มันสมแล้วครับ ครับผม จากนั้นเชฟต้าปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อน เดี๋ยวเรากินนะ เราก็เรา
เอาไหม ครับเชฟต้ามันเพิ่นเพิ่นว่าสิตำตำพี่น้อง นี่เพิ่นว่าสิตำครับผม
เราจอย
พริกเรียบร้อยแล้วครับ
โจ้โจ้ไป
ต้มน้ำซุปก็สิซิมเบิ่งพี่น้องซิมเบิ่งแล้วก็สิ เอาว่าพริกต้นหอม ครับผม ลงไปครับผมเตรียมตัวครับ
เนาะตัวบอกว่าหนาบอกจิ้ม
ไอ้ยังเอาแบงที่ไปซื้อตรงนี้ นับเงินเพื่อไป
เอาแบงค์ร้อยไปได้ไปซื้อเบียด
แย่งกันไปเอา ไอ้ของผู้ใดนี่
ว่าหาจิ้ม
ครับ
พี่ก็เลยเป็นผู้ละเครื่อง
ครับผม ตา เติมอย่างเนี้ยครับเชฟตา หลังจากนั้นได้มา บักนาวนี่ค่อยใส่ที่หลังก็ได้ครับน้ำตักเอาไป กินกับปรุงตอนกินเลยพี่น้อง อันนี้ น้ำเตรียมพร้อมแป้งนัวน้ำปลาพี่น้องลงไปครับผมต้มซุปเปอร์ครับพี่น้อง เดี๋ยวคือดีคือเรียบร้อยแล้วครับผม
วางก็ไปแล้ว
เชฟตาคนคนเราก็ซิมเบิ่งครับ ซิมเบิ่งกันพอดีเราก็จงไปอย่างน้อยก็ค่อย
เรื่องปาก
น้ำตักค่อยบักพริกใส่บักนาวครับผม แล้วก็ต้นหอมโรยเข้าไป เอาซิมครับซิม เอาพานเก่งซิมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะครับแซ่บๆเหมือนกันนะ อวดเข้าไปกันพี่น้อง เป็นไงครับผมยกนิ้วแล้วครับขันยกนิ้วสิสุดยอดแล้วครับผม
ที่สุดครับ
เอาครับ
เอาซิม
น้องคือนี่
ไหนครับนี่บ่
สีสันได้อยู่พี่น้อง
นี่บ่
หลังจากนั้นก็คือ
ซิมมาเอาซิม
ครับ น้องปอน Channel ครับผม เพิ่นเดี๋ยวมาซิมครับผม รวดเข้าไปพี่น้อง เป็นไงครับ จังไงยกนิ้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องยกนิ้วอย่างเดียวเลยครับผม
สองตัวละ
หลังจากนั้นก็ เอาพริก
ตัวเนื้อออกต่างให้อยู่
พริกที่ตำไว้มาคนเลยครับ
โอ้ยลูกอยู่นี่ตัวนี้ เออวะ
ครับ นี่ หากผักชีลงไปอย่างน้อยพี่น้อง ครับ
จะไปหาส่วนต่อยเป็นชี
หลังจากนั้นก่อนที่กินค่อยมาเติมบักพริก ขันผู้มักสมก็เติมน้ำบักนาวลงด้วยพี่น้องเด้อ
ยังไง
เดี๋ยวครับ คอยชมขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับผม หลังจากนั้นเชฟตาตามบักพริกมาแล้วครับผม เตรียมพร้อมแล้วครับ
เรียนเรียนใจเหรอวะ
พริกต้นหอมบักนาวพี่น้อง ผ่าบักนาวใส่ครับผม
งานเห็นด้วยกันด้วยไหม
อืม
พวกเราเมียไปไหม
ตรวจจ้าดพี่น้องอันนี้เห็นน้ำจิ้มมันบ่
ว่ายังใส่หมวกเลย
เอาใส่หม้อเลยเขียวเลยครับผม ไปปรุงในมันปรุงในถ้วยก่อนครับบีบบักนาวใส่กันก็จะปรุงลงบีบลงไป อือพี่น้องพูดนะ น้ำบักนาวไหลถ้วยถ้วยถ้วย สมไว้ห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย พันเบ็ดได้นั่นมาล้างมาเลยเบ็ด ผักซีพลังอยู่ครับ บ้านเบ็ดเพิ่นได้ผักซีพลังมากครับผม ขอเฮ็ดน้ำจิ้มไป ไว้ถลงกันเด้อพี่น้อง
ดูเรื่องการหรอไม่ดูเรื่องอะไรไม่ดูแค่อย่างนี้ เจ็บมันต้องเจ็บมา
น้ำหอมๆลงไปพี่น้อง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ไหน
ไปครับผมไปเบิ่งหมอก่อนครับ หมูเด้งที่ ร้อยกินก่อนครับผม
บอกตอนแรกบอกเขาว่าอยู่ความคุณเนี่ย
ที่ของบ้านเราท่านนายกดู
เยี่ยเยี่ยกัน ขางโลกขางโลกนั้นผมเนี่ยดีที่ยังไม่แดงเอาไว้ไงก็
พี่น้องเอ้ยจะแซ่บครับครับผม
เดี๋ยวเจ้าดูโคตรว่าเดี๋ยวนี้ขาดช่วง
มันว่า อยากปรับกัน แต่ว่าอยู่ห่างกันนั่น
เอาเกณฑ์อยู่นี่เกี่ยวกับนี่
นี่ นี่เนี่ย เออเดี๋ยวละเดินสาย
มันมันมันอยู่
ครับ
เลยอะไรไหนวะ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ไอ้ที่ไปเดี๋ยวใส่เห็นเลย
ชมทีมงานหนาร้านไปก่อนครับพี่น้อง
เห็นเลยเดี๋ยวเบิ้งทางใส่เห็น เพราะตอนแรกบอกเขาว่ามันอยู่ติดส่วนในในโรงพยาบาลถามมันบอกว่ามัน
ลาบเป็ดยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่มาเดินนี่
มามาครับผม ครับทำมาแรงมากกับทีมงานกับหลายอยู่ครับ
ติดตีอ่ะ นี่แต่คู่น่ะสวมมือถือไปอยู่
ครับผม
ก็กระติดปอดปอดมา
เออถึงหลัง
เดินนั่นมันมาเดินบอกเขาว่าขายของกันมาได้กินเออบอกที่นี่มันมันมีหลังนอก
ครับผม
มีบ้านน้องเก่า
เดา
ชมบรรยากาศหน้าร้านกันไปนั่งพี่น้อง
บอกเออเป็นบอกเขามาขายของขาย
เออเปิดขายเลดขายเออพวกเลด
เครื่องเสียผ้ามือสองอ่ะ
ไปพวกบัวพวกยังพวกบัวพวกยัง
เออ
อยากแจกบัว
ครับ บรรยากาศหน้าร้านประมาณนี้พี่น้อง ทำมาแรงมาครับผม ทีมงานก็ร่วมตัวกันครับนี่เป็นวันหยุดวันศุกร์พี่น้อง
สาวนั่นนะ
ครับผม
สาวคนที่บอกเขาไปบ้าน
มามาพี่น้องนั่งเล่นน้ำกันครับผมกินต้มซุปเปอร์น้ำกันครับผม
อ่าในเท้าพระเจ้า เออเย่เหลือเย่ที่ไหน
ไปครับ
โอ้เมื่อนบางเมา เนี่ยเนี่ย
เสียบตาบกพริกลงเลยเป็นไหมครับ เสียบตาบกพริกน้ำบักนาวลงไปครับผม
ปรุงใส่หุ่นบ่คือปรุงใส่กันบ่
ปรุง ปรุงใส่หม้อเลยก็ได้ทีเดียวรส ปรุงใส่หม้อทีเดียวเลยก็ได้พี่น้อง ความรวดเร็วครับผม นี่ครับพันตาจะพึ่งครับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ ครับ พริกบักนาวพี่น้องปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วลงไปเลยครับผมจืดพี่น้องเอ้ย เตรียมต้นหอมมาลง
หอมหอมปี
ครับผม สีสัน อื้อพี่น้องมามามากินน้ำกันครับผม กับแกล้มย่างดีเลยเด้อพี่น้องนี่
เมื่อศิลปินผู้ไทยบอกว่าเออศิลปินผู้ไทย
อันนี้คือทีมงานหลายคนเดี๋ยวเฮ็ดลงทีเดียวเลยพี่น้อง
ทางไม่พอทางไหนแล้วเครื่องบดสายเขา
ครับ ต้นหอม ผักชีใบเลื่อยพี่น้องลงไปครับผมตวดพี่น้องเอ้ย
หลายเลยมัน
สีสันวะเดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็ยุบ พี่น้องสีสันสุดยอดเลยครับผม มามามาพี่น้องกินน้ำกันครับ
เชฟตาหนาร้านครับ
เรียบ เรียบร้อยแล้วเตรียมตัว ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟได้เลยพี่น้องครับผม ไปพี่น้องสีสันสวยงามครับผม พี่น้อง หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตัก พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม เจ้าเจ้าเจ้าสุดยอดเลยครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องมามามาครับมื้อนี้
แบบอารมณ์แบบง่วงงอแงบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์แหละ
พอละพันตาเขา ไปตักเฝ้าตักหลายๆ
เดี๋ยวมันก็หาย
สุดยอดความแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมามาครับผม ต้มแซ่บ ซุปเปอร์ต้มซุปเปอร์พี่น้อง
ชนของของสงขลาครับ
นี่ครับพี่น้องความเสิร์ฟครับผม มามามาแซ่บๆเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ